เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วันนี้มีอะไรพิเศษสำหรับวิดีโอนี้อีกนิดนึง นั่นก็คือเราได้ผู้เล่นหน้าใหม่มาฮะกลุ่ม Evolve Thailand ของเราขยายสาขาไปที่เกาหลีแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้สมาชิกเป็นชาวเกาหลีมาเพิ่มหนึ่งคน และเขามีชื่อว่า Dalgom สิบเจ็ด ไปได้มาได้ยังไง อันนี้เเขาเป็นเพื่อนนะฮะของคุณโหน่งนะครับ I'm not gay นะครับ ก็เล่นด้วยกันกับคุณโหน่งบ่อยแล้วคุณโหน่งชักชวนเข้ามาเล่นกับพวกเรานะครับ เอ่อก็ถือว่าเป็น monster ที่เล่นโหดมากจากคำบอกเล่าของคุณโหน่งนะ เล่นเล่นโหดมากแล้วก็อันดับโลกดีมาก ผมเคยปะทะกับเขาหนึ่งครั้งก็แพ้ไปนะฮะ ในฐานะ hunter ส่วนอันดับโลกเนี่ยผมยังไปหาไม่เจอแต่ไม่เป็นไร อันวันนี้จะเป็น gameplay ที่เขาเล่นกับพวกเราชาว Evolve Thailand ซึ่ง gameplay ที่ผมอัดเอาไว้เนี่ยเป็นเกมที่สี่นะครับ เกมก่อนหน้าสามเกมพวกเราแพ้รวด แต่ผมไม่ได้เล่น เพราะว่าห้องเต็มนี่จะสังเกตว่ามีคุณกูนัทเป็น Observer คุณมุกเกน คุณน็อต I'm not gay นี่คุณโหน่ง แล้วก็ V Playbox นี่ผมนะครับ แล้วมีดาวกอมสิบเจ็ดนะครับ เล่นเป็น monster ตรงกลาง พวกเราก็เลือกตำแหน่งตามชอบใจครับ คุณมุกเกนถนัดเป็นอ่า Trapper คุณโหน่งถนัดเป็น Medic ตัวผมถนัดเป็น Assault แล้วก็เหลือใครอ่ะ คุณน็อต คุณน็อตเล่นเป็น Support นะฮะผมก็เลยเลือกไฮเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเอ่อเอาจะเอา monster อะไรมาสู้กับเรานะครับ แต่ว่าจากที่ผมเจอกับดาวกอมบ่อยๆ เนี่ย เขาจะเล่นเป็นเบเฮมอสผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาไฮไปสู้แล้วกัน เพราะว่าไฮหลังอัปเดต patch โหดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูในวิดีโอจะสังเกตว่าตัวดาวกอมนี่ตัวละครที่ใช้นะฮะจะมีธงสีแดงหน้าชื่อ monster อย่างตัวผมเป็นไฮและมีธงสีแดงข้างหน้านั่นหมายความว่าตัวละครตัวนั้น elite แล้วนะครับคือเล่นจนได้ skill สามดาวทุกอัน ของคุณมุกเก้นโคก็สามดาว monster ก็ก็เออก็เป็นตัวอะไรยังไม่รู้แต่ว่าได้ elite แล้ว คุณโหน่งนี่ไม่ต้องพูดถึงสลิมก็ elite แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า monster จะเป็นตัวอะไรเลือกสิ เลือกได้แล้วมาสักทีลังเลอยู่ มาแล้วครับเบเฮมอสเผือกครับผม นี่นะครับเรา hunter จาก Evolve Thailand นะครับ จะต้องสู้กับ monster นำเข้าจากเกาหลีนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว จริงๆเล่นกันก็แมตช์นั้นก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะ แต่สนุกมากครับ สนุกมากเป็น monster ที่เก่งและสู้ยากโคตรๆนะฮะ อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเจอจริงๆ เอาละเริ่มแล้ว เตรียมตัวโดดลงเครื่อง สมาชิกในทีมคือแฮงค์ เอ่อโคร เอ่อไฮแล้วก็สลิมนะครับ ผมเล่นเป็น Assault ไฮ ปืนไฟนี่จริงๆ ถ้าไปเจอแบบคาเคนนี่ก็ <laughs> ก็ก็ก็ลำบากนะมันบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอเบเฮมอสนี่ เรื่อง คุกวงในนี่ผมค่อนข้างชื่นชอบอยู่แล้วฮะ โอ้ย่ำนกเลยฮะ เริ่มเกมขึ้นมา มีนกบินอยู่ไกลๆ คือมันมีมันมีเทคนิคที่เอ่อทาง community ต่างประเทศเขา เขาพูดกัน ผมไม่ไม่เคยพิสูจน์นะ แต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันก็คือว่า เวลาเราเล่นเป็น monster เนี่ย Trapper จะมี สี่ คนถูกไหมฮะ ถ้ารวมตัวใหม่ไปด้วยก็จะมีแม็กกี้กิฟฟินไฮแล้วก็โครเขาบอกว่าถ้าคุณเล่น เป็น monster แล้วเจอกับแม็กกี้หรือโครอ้าวอยู่ตรงนี้ สิ่งที่คุณควรจะทำคือหนีครับ หนีให้ไกลที่สุด แต่ถ้าคุณเล่นเป็นเจอกับเอฟหรือกิฟฟินคือคุณสามารถ sneak ได้หลอกเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าแม็กกี้มันนำวิถีฮะ มีเดซี่ตามหา ส่วนโคก็ใช้ map เปิดได้ ใช้ใช้นกโกบิเปิดได้ ก็จะทำให้การถ้ากินระยะไม่ไกลมันจะโดนตามเจอง่าย แต่อีกสองคนที่เหลือคือกิฟฟินกับเอฟมัน มันหาเรายากอะ่ะ เพราะฉะนั้นการ sneak จะช่วยได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นเกมขึ้นมา ดาวก้อมยัง กินเกราะไปได้ไม่เยอะ แต่ damage ของพวกเราตอนนี้ก็เหมือนจะยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โดมผ่านมาสักระยะหนึ่ง armor ของ monster ยังลดไปไม่มากเท่าไหร่
ฮัลโหลฮัลโหลผมมาแล้ว
อันนี้โอ้ lava bomb มาแล้ว
เชี่ย ขอฮิวหน่อยจ้า
เห็นมีการเปิด map ให้เห็นอยู่ว่าซ่อนอยู่ตรงไหนอยู่หัวมุมเลี้ยวนี้ไปก็จะเจอ เจอทะเลาะกับช้างอยู่นะฮะ เอาเคลี้ยงไปโอ้กิ้งกลับมาทับผมแล้วพยายามจะหนีโดมแตกนี่น่าจะหนีแล้วล่ะ ไม่น่าจะอยู่ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ได้เปรียบสำหรับตัวเขานะฮะในการปะทะครั้งแรก นี่ครับ หนีแล้ว หนีหนีกิ้งหายไกลเลย จะว่าไปแล้วเบมอนนี่ก็เป็น monster ที่เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วมากนะฮะตามยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ้อเทคนิคการหนีของ monster ครับ คือให้หนีจากที่ที่ต่ำลงขึ้นที่สูงนะฮะ คือที่ต่ำลงขึ้นที่สูงหมายความว่าใน map เนี่ยมันจะมีทางลาดลง ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเล่นสังเกตหรือเปล่า มันจะมีทางลาดกับทางย้อนกลับเหมือนขึ้นเขา ทางขึ้นเนี่ยมันมักจะต้องใช้ jetpack ปีนครับ แต่ทางลงเนี่ยมันกระโดดลงไปได้ เพราะฉะนั้นถ้า monster หนีขึ้นเขาเนี่ย มันจะทำให้ hunter คนที่ทาตามเนี่ยใช้ jetpack ในการตามแล้วมันจะตามได้ช้าลงนะฮะ อันนี้เป็น เทคนิคเล็กน้อย อันนี้ยังคงติดตามกันต่อไป ใกล้จะเจอหรือยัง คุณมูเกน ตาม monster ติดสุดๆ แต่ผมหลงทางมานิดหน่อยกับคุณน้องสองคนอันนี้กำลังจะกลับเข้าไปในเส้นทางหลัก
คุณ
ปกติเรียบร้อยแล้ว สลิมมี
นั่นไงเจอละ
สปอยอย่างต่อเนื่องอ่ะเห็นแล้วครับ อยู่ไกลๆครับ คุณมูเก้นใกล้มาก คุณมูเก้นโดมโดมติดแล้ว และแปะและคุณมูเก้นอยู่คนเดียวด้วยอ่ะรีบถอยออกมา ตอนนี้
มูเกนเปิดเปิด
เบมอสน่าจะอยู่ด้านบน เขาไม่ยอมลงมา เขาไม่ยอมปะทะ ไม่ยอมเปิดศึกด้วย เอามีคนหัวกะโหลกคืออะไร จระเข้ครับ ไทยแลนด์ โอ้ตาย เอาละผมต้องมาจัดการตรงนี้ก่อนฮะ ถ้า ดาวก้อมเนี่ยเป็นคนที่
เฮ้ยผมโดนผมโดนช่วย
ฉกฉวยโอกาสจากสถานการณ์ได้เก่งนะ ถ้าเขาเห็นเราลำบากอยู่กับ Wildlife นี่เขามีโอกาสจะซ้ำสูง และเขาซ้ำจริงๆแล้วด้วยอยู่ด้านบนนะฮะ
ตาย
ไม่ยอมลงมาข้างล่าง ลงมาปล่อย lava bomb ทำไมถึงไม่ยอมออกมาครับ พวกเราก็ต่างสงสัยไม่เข้าใจนะฮะ
เขาอยู่
ทำไมถึงไม่ยอมออกมา อีกไม่นานนี้น่าจะต้องขึ้นไปสู้กับเขาแล้วข้างบนนะฮะ เห็นตัวเหลืองๆอยู่ด้านนั้น มีคนปีนขึ้นไปแล้ว สองคนอ้อมไปผมตามขึ้นไป แล้วก็ไปเจอเบเฮมอสอยู่ด้านบน และนี่คือคำตอบว่าทำไมเขาไม่ยอมลงมาครับ เพราะตรงนี้มี Dune Beetle ครับ มีปูเสฉวนอยู่หนึ่งตัวฮะ เป็น monster ที่ถึกฆ่ายากและสร้าง damage ได้เยอะ ผมพยายามจะตามไปทำ damage โดนดึง โดนลิ้นทางแก๊ปดึงลงมาหรือเปล่า อ๋อ หรืออาจจะกระเด็นเพราะแรงระเบิดนะฮะ ทำให้เสียเวลาต้องปีนกลับขึ้นไป อ่า นี่มาฆ่า Dune Beetle โดมหายหนี หนีต่อพอดี โอ้โห ยังไม่ทันจะได้ damage เท่าไหร่เลย แต่สังเกตนะฮะ เกาะเขาไม่หมดแต่เลือดเขาลดไปเสี้ยวหนึ่งเล็กๆ
โอเค ใกล้สุด
ถามว่าทำไม นั่นคือผลงานของคุณมุกเกนครับ คือปืนของโครที่สามารถชาร์จยิงและทะลุ armor ของ monster ได้นะฮะ ซึ่ง damage มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ แต่ มันกวนก่อกวนประสาท monster ได้และ จากปริมาณเลือดของ monster ที่ลดไปขนาดนั้นต้องถือว่า
เขากิ้งตกไป
คุณมุเกนยิงได้อย่างแม่นยำและยิงไปเยอะด้วยนะครับ ลดไปพอสมควรเลย อันนี้เรากำลังเริ่มตามล่ากันใหม่ มีกบอยู่หนึ่งตัวแต่ผมไม่เห็นนั่นน่ะด้านขวาเลยไปแล้ว โอ้เจอเบมอสอยู่ไกลๆลิบๆจะตามกันทันหรือเปล่า
เขาเคย Evolve แล้วนะที่เขา Evolve ครั้งแรก แต่เมื่อกี้
ผมนี่นี่ใส่เสียอย่างหนึ่งก็ชอบแยกทาง แยกทางเดินไปจากที่คนอื่นไม่ได้ไป ซึ่ง มันเป็นการ gamble ครับ บางทีมันก็ไปดักได้จริงๆนะ บางทีมันก็ไกลเกิน นี่เจอแล้วครับ อยู่ไกลสุดๆ ทำให้เสียเวลาในการอ้อมนะครับ ตอนนี้ตามรอยเท้าที่เป็นลูกบ่อไฟของโกไลแอด เอ้ยไม่ใช่ของเบเฮมอสไปนะฮะ เขายัง อยู่ด้านบนแล้วคุณมูเกนเคลี้ยงโดมติดไปแล้ว ผมเอาระเบิด ระเบิดพิษตามไปไม่ยอมลงมาอีกแล้วฮะ คือถ้าเราจะขึ้นไปสู้ข้างบนมันจะต้องเสีย jetpack อะครับ แล้วทำให้หลบ ability skill ต่างๆของเบเฮมอสได้ยาก นี่ครับ ขึ้นมาเจอตัวแล้ว จะขว้างระเบิดกดนึกว่าตัวเองกดติดจริงๆกดไม่ติดนะฮะ ต้องเปลี่ยนอาวุธน่าเสียดายนะฮะ ถ้าติด เอ่อระเบิดพิษนี่จะทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับเนี่ยครับเคลี้ยงไปเคลี้ยงดักไปข้างหน้า ติดอยู่ในบ่อควันพิษเรียบร้อย แต่เขาหนีออกไปก็เร็วเหมือนกันแล้ว ตอนนี้ นัวกันแล้วครับ เปิดศึกกันแล้วครับ แต่ละคน เบมอสพยายามที่จะโฟกัส ตัวผู้เล่นที่เหลือเลือดน้อยฮะอย่างตอนนี้ผมน่าจะเหลือเลือดน้อยที่สุดในทีมแล้วเขาน่าจะอัดผมแต่ว่าพอดีผมเปิด shield ซะก่อน เขาเลยอัดไม่ตายและ medic ทำหน้าที่ดีครับ เสียบเข้ามาแล้วใช้ heal burst เลยนะฮะคุณโหน่งเลยผมเลยสุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมใหม่นะฮะ armor ของ monster กำลังจะหมดลงแล้ว แต่โดมก็น่าจะใกล้แตกแล้วเหมือนกัน แตกแล้วเรียบร้อยครับ งานนี้ก็คงจะหนีให้เราต้องตามกันอีกแล้วทำ damage
หนีแล้วหนีแล้ว
เกือบจะหนึ่งช่องนั่นฝีมือคุณมุกเกนล้วนๆนะฮะ เพราะว่าค่อยๆหลอยยิงไปเรื่อยๆฮะชาร์จยิงชาร์จยิงในขณะที่ damage ธรรมดานี่ไม่สามารถทะลุ armor ของเบเฮมอสได้เลยครับ
คือ
ขนาดว่า
เจาะเข้า armor ไม่ได้คุณล่อเลือดให้
กินยังไม่ทันจะได้ armor ครบดีเท่าไหร่ด้วยนะฮะ คือแกเป็น monster ที่จับยากพิ้วจริงๆนะฮะดาวกอมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตามกัน
ไปแล้ว
ต่อไปนะฮะ เห็นมีย่ำนกแล้วในระยะ
ไม่รู้ว่าเรา
แปดสิบ เจ็ดสิบหกสิบไม่ไกลเท่าไหร่
เรามีตัวอันตราย
แต่จะตามทันไหม
ไม่น่าเอาอะ
สำคัญคือโดมยังไม่น่าจะชาร์จเสร็จนะฮะคุณมูเกน
เอาไม่สู้ไม่ใคร
stage สองเรียบร้อย
เจอเบเฮมอสตัวนี้ทำอะไรไม่ได้
stage สองตรงนี้ โอ้ที่สู้กันมาตลอดนี่ โอ้เขายังไม่ได้ up ไอ้ stage เลยเหรอเนี่ยโห ยังรุนแรงขนาดนั้นนะฮะ
ยิงยาก
up stage เจอแล้วครับ เจอแล้วก็ตรงนี้น่าจะโดมได้ น่าจะโดมติด ขึ้นมาหรือยัง ขึ้นมาหรือยังโดม ใส่เผาใส่ก่อนนะฮะเพิ่งเอ่อ
โดมได้ไหมคุณโอเค
stage up ขึ้นมานี่ armor ยังไม่มีแล้วมีโอ orbital จาก support ครับคุณน็อตครับ พลาดไปฮะ แล้วโดมก็พลาดด้วยฮะ มี rock wall ขึ้นมาครับ ดาวกอมหนีหนีหายไปแล้วครับ โอ้เสียโชคร้ายฮะ เสียจังหวะนะฮะ จากการโดมไม่ติดแล้วก็ orbital ไม่โดนด้วยนะครับ อันนี้ ต้องเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกครับ ตามตามขึ้นนะฮะ หนีขึ้นนะฮะ ด้านบน ตัว hunter ก็ต้องใช้ jetpack ในการ ขึ้นที่สูงตามขึ้นไปนะฮะ เสียเวลาในการตามไปอีก อันนี้ มุ่งหน้าต่อไป น่าจะเข้าไปด้านส่วนในลึกสุดของ map ตอนนี้เหมือนจะหายหาไม่เจอกันแล้ว อ๋อมีสปอร์อ๋อมีสปอร์จาก medic ยิงลงมา ผมปีนขึ้นมาตรงนี้ วงหญ้าเยอะๆเนี่ยครับ ด้านขวามีต้นไม้ฮะ เกือบเกือบจะโดนงับครับไอ้ตรงนี้ก็ตาฝาดนึกว่ามีสองอันนะ จริงๆมันมีอันเดียวนะ แต่มีกบอยู่ตัวหนึ่งไม่เป็นไร เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ โดมจะมาแล้วหรือยังโดม โอ้โห armor armor เต็มเต็มเลยนะครับ เปิดศึกกันแล้วครับ ตอนนี้โดมน่าจะขึ้นแล้ว armor เขาหายไปเล็กน้อย ผมปีนปีนไม่ขึ้น โอเคขึ้นแล้วโดมมาเรียบร้อยครับ คุณวุกเกนโดมแล้ว แล้วเขา armor เต็มนี่เขาน่าจะพร้อมนะครับ ตั้งใจว่าจะมาสู้แน่นอน และตอนนี้กำลังโฟกัส Medic ถ้าปล่อย Medic เป็นอย่างนี้ต่อไปต้องร่วงแน่แต่ shield มาครับสำคัญมากช็อตนี้ของแฮงค์นะครับ มี shield ทำให้คุณเอ่อตัวสลิมหนีออกมาได้นะ แล้วผมวิ่งเข้าใส่เลยฮะ สวนสวนกับการที่เขาจะโฟกัส Medic นะฮะ ต้องการให้เขาโฟกัสผมแต่เขาไม่หลงกลนะฮะเขาตาม Medic เหมือนเดิม Medic ก็ยังเอาตัวรอดได้ โดน Toxic Grenade ของผมเข้าไป armor ไหล ไหลค่อนข้างมากเลยครับเป็นน้ำเลยครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะฮะ โอ้ armor เยอะจริงๆ ยังตามโฟกัส Medic อยู่ และโดนระเบิดพิษไปอีก ใช้ด้วยความที่ ability แต่ละอย่างของ เอ่อตัว Behemoth มันช้านะครับทำให้เขาเสียเวลาในการออกออกท่าอยู่ในดงพิษค่อนข้างนานโอ้โหผมโดนทุบลูกนี้กระเด็นร่วงลงมาเลย เปิดเกราะ และเขาเห็นว่าเลือดผมเหลือน้อยครับ เขาตามโฟกัสผมแล้ว ตามโฟกัส Assault แล้ว แต่ติดอยู่ในกลุ่มควันพิษและ armor เขาหมด ไม่รู้รู้ตัวหรือยังตอนนี้โดน armor จากหลายอย่าง orbital ลูกนี้โดน
สวยออบิ
เยอะเหมือนกันนะฮะ เลือดไหลหมดไปอีก สอง ช่องอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
ตอนนี้
เล่น
เราเริ่มทำ damage ได้เป็นเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะฮะ
เล่น เสีย step ครับเสียสติ
โดนระเบิด Toxic Grenade โดนควัน สังเกตว่าโดนหมดแล้วแต่เขาไม่หนีนะครับ เขาน่าจะมั่นใจว่าเขาจะปิดเกมตรงนี้ได้นะฮะ เลือดไหลหายไปครึ่งแล้วฮะ เร็วมากครับ โดนผมยิงอัดเข้าไปตรงจุดอ่อนนะฮะ ยังโอ้โหยังชุลมุนวุ่นวายโดน damage อยู่ผมเกือบตายแล้วเปิด shield ขึ้นมาจังหวะนี้ทันพอดีครับไม่อย่างนั้นมี down ไปแล้ว
เปิดที
และยังตามโฟกัส Medic อยู่ ยังตามโฟกัส Medic อยู่
ระวังมันโฟกัสไม่
เลือด Medic เหลือนิดเดียวครับ
โฟกัสไม่ดีโฟกัสไม่ดี
ไปแล้วครับ เข้ามุมครับ เรียบร้อยครับ Medic ต้องโดนทุบอีกดอกหนึ่ง down ไปเลยฮะแต่เลือดของ monster ก็เหลือน้อยมากผม Toxic Grenade เข้าไปโดนทุบลูกนี้ เลือดผมก็จะ down เหมือนกันและโดน lava bomb ครับ โดยที่ตัวเองไม่เห็นแต่เลือด monster จะหมดแล้วครับ
มันจะตายแล้ว
Medic down Assault down คุณน็อตนะครับ ที่เห็นหายตัวอยู่ครับ เรียก orbital ครับ
น็อตคุณน็อต
โอ้ไม่ยอมชุบผมเรียก orbital งานนี้เก็บงานปิด job เลยครับ
เยี่ยมโอ้โห
เรียบร้อยปราบ monster ที่โหดร้ายจากเกาหลีตัวนี้ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าเขาน่าจะมาแก้แค้นเราอีกไม่นานนี้ต้องเตรียมตัวรับมือกันแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ ไว้พบกับ gameplay มันๆของ Evolve กันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อะไรนะ